เล่นตัวอะไรดีเนี่ยไม่รู้เลย
จะแปลแบบในตำนานให้ดูครับ
เยี่ยม
เจมแบน
ป้องเล่นตัวที่ถนัดสุดอะ
เจมแบนโฟร์เซเคนนะเชอร์
ก็มันเลือกไม่ได้ Predator อ่ะ
ผมเกลียดกาลิเอเตอร์ที่สุดอะ
ตายจำพีเดเตอร์ผมด้วยว่าโนแมดเหรออยู่บิยอง
โนแมนจะไปหยอง มียองมี
ก็คือมันเลือดเต็มผมหรือเลือดน้อยกว่าครึ่งอะแบบน้อยมากผมตีแป๊บเดียวเลือดสลับเลือดเลย
เล่นหลอดสโตนนะ
เฮ้ยดีพาวเวอร์
เฮ้ยอีวอลเลอร์
ผมเล่นขอเล่น
เอ้ยดีมาเลยทำไมพูดพร้อมกันเลย
พี่เจมปั่นยิกเลยพี่เจมปั่นยิกเลย
บนระดับเนี่ยแล้วคอมผมอ่ะ
นี่เป็นไง
อย่า
นี่เป็นไงเป็นไง
ผมเล่นหลอดสโตนนะ
นี่ผมจะเล่นตัวนี้
หลังจาก3 วินาทีจะก่อเกิดก่อน
เฮ้ยนี่พี่เจมเมื่อวานผมเล่นวูดูอ่ะไล่คิวเอิร์ธอ่ะโหดเปล่า
ดูไล่คิว
เอิร์ธเล่นบอลบิดอ่ะ
โคตรเฮียเลย เย่ป้องเล่นของใหญ่อะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นก็เลยลอง
ไม่มันอ้วนเหมือนป้องเลยไงมันอ้วนเหมือนป้อง
หายอะ เย่
ดูเมฆเลย
แม่งล้านแน่นอน
ดูเมฆดิ
แม่งล้านแน่นอน
จอใจจะรักกูอย่างเดียวแค่กูคิวมึงอ่ะ
ทำไมตอนแข่งจริงเราไม่ได้เล่นกันแบบนี้บ้างวะ
ก็ทีมเขาเก่งเกินนะยอมรับเลย
คือตอนพอมันให้เลือกตัวละครเขาเลือกกันเสร็จแล้วอ่ะทีมเราไม่เลือกได้สองตัว
กดพร้อมกัน
ไอ้ไต่ไอ้เถียงผมอยู่ได้อะรอดูทีโร่ทีมอื่นก่อน
โธ
เป็นไงล่ะมึงรอดูทีเป็นชุด
่
คืออะไรได้จริงๆเชื่อว่าถ้าเรา
55-1
เชื่อว่าเมถ้าเราเลือก
อย่าพูดถึงอดีตครับอย่าพูดถึงอดีตครับ
ฮีโร่ฝ่ายข้ามตัวใดตัวหนึ่งได้อะคอมโบแม่งเสียหมดเลย
อย่าพูดถึงอดีตครับอนาคต
ใช่
ค่าเดดบูดอะคอมโบมันเสียแล้ว
สำคัญกว่า
คือมันเอาเจโนไซด์ออกไอ้เจโนไซด์ที่มันกัน
เดดบูด
skill ไม่ได้ทุกอย่างอะไม่เอาออกอะ
ดีเจแม่งเท่สัตว์อ่ะ
นี่ทำไมตัวใหญ่แปลก
นี่ดีเจแม่งเกงในเห็นไม่เห็น
เฮ้ยใครซื้อวาน
แอ
ไอ้ไต่ที่จริงมันต้องเป็นคนซื้อวานนะไม่ซื้อดูดิ
เอา เก็บตังค์ไว้ซื้อของ
เอา ตูแกมันตัว support
ขอโทษ
ไม่ใช่ตัว late
ผมเล่นสายเลดอ่ะ
เราซื้อให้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 
ผมไม่เล่น อ๋อเป็นไง
เมฆไม่
นี่ผมเล่นสายอินนะสายมานา
อุ้ย
ต้องในมันเดี๋ยวผมพี่เจมออกเลยมาไหน
จากว่า
ร้องทำ
ไป
ดีเจ
มะเขือ
เลนล่างเองผมไปเล
เฮ้ยการขี้มูดิจะไปนู่นทำไมวะ
นล่าง
เดี๋ยวสแครแผ่นหรอกเดี๋ยวนึงสแครแผ่น
เดี๋ยว
นี่ ไปเลนล่างแล้ว
มาดิมาถึงอัพสโมกอ่ะดึงดีนี่ดูตูโตโง่
โอ้โง่ แล้วใครจะดึงเมฆอ่ะ
ผมอัพสโมกไม่หมายถึงถ้าพี่เกมดึงอ่ะผมจะสโมกสโลให้ไง
เย้ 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 พอคนที่อ่ะ
ไอ้ปอน กันคีบอย่างนี้เหรอ
โอ้เข้าป้อม
เฮ้ย
เฮ้ยดึงนะ
สูตรแบบนี้เขาว่าใช้
มา
เฮ้ยเดี๋ยวสแครก่อนสแคร
สโมก
skill แรกอีกทีป้อง
มึงบวกไปดิโอ้
เย
เย้
ป้อง
ไม่รู้ไม่เคยเล่น
้
และเกือบ
ผมไม่รู้ไม่เคยเล่น
ขอโทษ
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นโอ้
ตายผมตายคนแรกเลยไม่เคยเล่น
ใส่สแลปสกาวิ
ถอยไปจะถอยไปจะ
นี่สแครสแคร
ลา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 
อ้าวไม่ทัน แล้วจะปล่อยมันยังไงเนี่ย อ้า อ๋อโอเค
แม่งเลยสัตว์ตดกูเหม็นไหมให้พวกมึงดมอะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังเปิดเพลงก่อน
คือถ้าเราเล่น ทำไมตอนแข่งเราไม่ได้แบบนี้วะ โอ้โห
ตอนแข่งกันนั่นระดับ
โย
เหี้ยอะไรวะ
มึงอะไรนักหนา
skill mana ไม่พอกลับบ้านเลย
นักหมดแล้ว เมื่อกี้ถ้าผมได้คิวนะได้ออกริมานาโดใครล้านวะ
หมา
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะด่าไว้ก่อน
อ้าวไม่ใช่ผม
ใครสกอร์คิววะ
เรียกรู้แล้ว
ป้องกับปอนอ่ะ
เฮ้ยผมก็ทำ
เอา
หมาสองหัว
อยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยพี่เกมดึงมันน่ะดิไอ้เหี้ยเอ้ย
มานาหมดแล้ว
ไป
โอ้ลาก่อน3.5 วิ
กลับบ้านดีกว่าไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเจอแล้วสดี้เล่นสายโหดอ่ะ
เจม มานี่เจมมานี่พี่เจม
แล้วสดี้เล่นเนี่ยแล้วสดี้เล่นสายเลดอ่ะเอาคอนช็อต
โอ้เย่
เราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกัน
เฮ้ยจะดึงแล้วจะดึงแล้ว
เปิดเพลงให้ฟัง
ไอ้รู้
รู้แล้ว
รู้ไปเร็ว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 
ลูนเนี่ยลูน
ไปช่วยแม่ก่อน
ลูนปากสัตว์
เร็วไม่คิวไม่คิวไม่คิวนั่นแหละ
กันด้วย
เยี่ยม
เฮ้ยแล้วใครแม่งบังทางกูวะ
ผมครับ
หมา
เฮ้ยผมจะดึงแล้ว
เฮ้ยเล่นไพโลหำใหญ่
ผม ไม่มีตันยังไม่มีตันไม่ยังไม่เตรียมสวดเจม
โอ้ไม่
ขอคิวได้ไหมเนี่ย
อ๋อเลยพี่เจม
โอ้ยจะออกริมานะ
ขอโทษ
ฆ่าตัวตายแป๊บแบบ
ปากสัตว์ รำคาญทันเดอร์ว่ะเกมเดินออกมาทันเดอร์
เชี่ยเอ้ย
มาเดินตรงไหน
ถ้ากูไปชิดตัวมึงได้นะ
เก้าเก้า เก้า
เอาอีกรถไป แคส
โอ้ยพี่เจมอย่างแม่นนะพี่เจมไอ้สเกลอ่ะ
ชิดตัวมึงได้ถ้ากูไปชิดตัวมึงได้ถ้ากูไปชิดตัวมึงได้
อยู่ไหนวะ
อ้า
เฮ้ยผมจะดึงแล้วผมจะดึงแล้ว
นี่คือการ
แป๊บนึงพี่เจมผมไปเอามานานแป๊บนึง
ตัวเลย
โอ้ยเหี้ย
ดึงได้แม่นมากอะ
ดึงเองไม่สัตว์
โอ้
ดูดีคิว
เกมเมื่อจะเอาดีมานาที
อยากโดนทีวะ
สมองอัดหัว
กระโดดไปจากไหนเนี่ย
ถามจริงจะเอาถามกูออกดีมานานแล้วตอนไหน ถามกูยังไม่ได้คิวเลย แม่ง
แฮ่จะลาดกีฟไม่ได้หรอก
เฮ้ยดึง
ว้า
ไปโรเบนเซอร์ดึงมาอ๋อระบอก
มามีโอกาสอีกรอบ
โอ้
ก็
เจม
มึงได้ไปต่อ
เย่
ว่า
ไปให้แม่ อยู่ฝั่งเราไว้
เฮ้ยดีเจเล่นเพลงหน่อยดิ
อยู่ฝั่งเราไว้อยู่ฝั่งเราไว้
ให้มีมานาบ้างวะของมานาทีหนึ่งดีสตาร์ทไม่ได้ thank you
ผมซื้อมานายทุกคนอ่ะเฮ้ยทันเดอร์
ไอเจอช็อตเอื้อมานากูหายไปกับพริบตา
นี่ทันเดอร์แม่อยู่โอ้โหย
เฮ้ยดึงได้อีกรอบแป๊บ
มานาหายไปกับพริบตา
แล้วผมตันนะพี่เจมโยนเอาเปล่า
รอแป๊บ
ดึงโอเค
นึงเดี๋ยวผมมารอ
เออเอาเลยตันเลยตันเลย
เทโลแล้วป่ะแพ้ ไม่ถึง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 
มา
เอาไหนฮาว
เฮ้ยรูนไปลงรูนไปช่วยเมฆช่วยเมฆเร็ว
เล่นเล่นป้องดึงป้อง
นั่นแหละ
เรือปากสั่น
โอเค
อะไรวะกูคิวนะฮะป้องอย่าเกียร์สิ
พอเลือดมันเหลือหนึ่ง ความแม่นจะเพิ่มขึ้น 105%
เกียร์อะไรพี่เจมาร้านผมอ่ะ
โอ้โหไม่ให้กูรันแล้วจะมึงจะได้ออกรีมานาไหมเนี่ย
ให้พี่เจมส์คิวก่อนพี่เจมส์จะได้อึดด้วย
อ๋อรีมาหน้าดิเดี๋ยวผมจะได้เปิดเพลงให้เรื่อยๆ
ไม่ ตายไม่ตายไม่ตายก่อนไม่
ออกได้นะ
ตายดีเจตายดีเจ
นี่ผมเสียสละพี่เจม
นี่มานี่มาตรงผมดิ
โคตรเสียสละเลยด่า
ปาก
เจเราดีเจเรา
กูชิบหาย แรก
สั่นเลย
อะไร ต้องเสียสละแล้ว
เกมเฟี้ยวจริงเลยไปงานนี้
อะไรวะอะไรวะบูคิลี่
ไปงานครั้งนี้นี่แบบดีมากอะ
ตอก
คุ้มค่าจริง
ตอก ผมขานั่งรอ5 ชั่วโมง
อี รอแข่งเนี่ย
อุ้ยไม่เกือบ ดีเจฮิวดีเจดีเจฮิว สวยพี่เจมผมไม่มีตานว่ะ
ปากสั่น แทงด้วย
เอาใครจะคิวนั่นแหละ
ดีมานะมา
กูรอดเว้ย
ผมตายแล้ว
ขอได้ไหมเนี่ยขอ
เอาดิ
ไปช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
เอา
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
แต่เมฆสวยสวยโทษโทษโทษเมฆ
ไม่ที่จริงเราจะตายแล้วเรามาล้านเองแหละ
ไอ้ดีเจเล่นเพลงนี้น้อง
เล่นเพลงเล่นเพลง นั่นแหละเดี๋ยวมาแป๊บกลับบ้าน
นี่แม่งเล่นเพลง
สแครแผ่นขอสแครแผ่นได้ไหมเนี่ย
เอา ไอ้เชี่ยนี่
ขอโทษ
โอ้ยพี่เจมส์ผมรู้แล้วจะเอาไงดี
โอ้ยโอ้ย จะไปสแครแผ่นเขาโดนเขาสตันกลับเลย เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้เลย
ต้องยอมตายไป
พี่เจมส์ไอเนี้ยไอเนี่ยพี่เจมส์ไอทันเดอร์อ่ะมันจะเข้ามาใกล้ๆพี่เจมส์ดึงมาเลยตอนนั้นอ่ะ
สดี้สายโหด
โอเคครับ
เพราะมันเป็นตัวดิทำมันจะเดินมาใกล้ๆพวกเราเลย
ตัวไหนไม่รู้ว่าเข้ามาผมดึงหมดครับ
สวยพี่เจมส์ไม่ถึงว่ะ
โอ้ยเดี๋ยวผมล้านขอโทษ
โอด
นั่นแหละ
งั้นแหละครับสุดยอด
เอาผิดทางผิดทาง
อะไรวะ
เพลงให้ฟังหน่อย
เจมส์ดีนายไป
เอ้า
ไม่นอนมาติ
ใจนึกว่าตายเพราะอะไร
กลับบ้านไปเอาของ
ไงครับ ไพโลไพโล แคสแคส ไม่
ใจ
พี่นาย
เต้นเต้นเร็ว โอ
เล่นเฮียอะไรวะ
โอ้โห
้ โอ้
อืม
เฮ้ยแมวแมวแมวบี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 
โอ้ ปากสั่น เกมนี้มันอะไร
ไต่ ตัวไต่ไม่อย่างหลอกอะ
ล็อกนี่มันไอตัวเล่นกีตาร์ไม่ใช่
ที่ล็อกเลยเหรอ
อย่าดูอย่าดู
นี่อย่าอินดี้เลยครับ
อะไรอะไร
ไต่
ผมป้อง
เยสป้อง
พอแมงนัดเก่งว่ะ
ไพโลวิ่งเล็งแต่เมฆ
มันแค้นเขาไง
นี่ไงป้อง
เอ้าผมขอโทษ ผมไม่ยุ่งแล้วผมไม่ยุ่งแล้ว
ว้า
เราต้องยุ่งบ้างแหละ
ไม่เป็นไรป้องแล้วล้านไม่เถอะป้องเกมอย่างมันต้องเป็นทีมเว้ยต้องเสียสละเพื่อนบ้าง
ต้องเป็นทีมใช่ใช่ นานๆแม่พูดทีเนี่ย
อะไรเถียงกัน
ไม่น่าเชื่อเลยแต่ตัวเองแม่งร้ายกันจุยเลย
ไม่น่าเชื่อเลย
อ้าวไอ้เหี้ยอุตส่าห์ไม่ล้านตั้งหลายรอบ
เฮ้ยมันหวานเหรอแม่
หวานดิสเกาหวานเนี่ย
โอ้ตาย
ดีว่ะ
สวยพี่เจมส์คิวเลยคิวเลย
เรือปักสัตว์
เถียงคุณหมอ
นี่ไง
ทันเดอร์อยู่ไหนวะทันเดอร์
เฮ้ยดีเจที่ตายดีเจเลยดีเจกลางวงเนี่ย
ขอ ว้า
เอ้ย
เมฆ
ลาก่อนก่อน เอาปักสัตว์
ปากสั่น
ดีเจดิ
เกอะไรอะรอ3 วิ
เอามานาไหมครับเอามานาไหมแม่
เอาผมเอา
เอาเลือดอะผมเอาเลือด
มาเร็ว
นี่ครบดิ เอามาไอ้
มานาพี่เจมานา
มันใช่ทันเดอร์ขอสแครป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอา
พี่เกม
ไอ้ชาย จะรู้ไหมเมื่อกี้
มานามานามานาไม่เอาเปล่าออกไม่เต็มแล้ว ตายสักตายดีเจที่ตาย
เมฆไปแทบนะ
เอาไปหนึ่งบทเพลง
ถอยอย่าบังหน้าผมนะ
โอเคอย่าบัง
ไม่จบ
ยืนหลัง
ไอ
ระบอล
เอาไว้
ตัวแยกล่าง ชิว
เยี่ยม
มือ
โอกาสภาพมันเยอะครับไม่ต้องห่วงหรอก
แป๊บนึง
แต่แขนจนถู
โอ้ย
แขนจนไข่ถลอกครับ มันต้องโดนนะครับ
โดนพี่เจมเอาไปพี่เจม
โอเคครับผมจะไม่ยุ่งเลยอะ เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งเลย
โอ้ ไป เปิดประตูแป๊บเดียวได้ขนาดนี้
เย็ด โอ้ยเลือดเลือดเลือดกลับบ้าน
ตายครับ
เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่อน
ฮอนเนี่ย
เล่นเกม
ไต่ไม่ มาดีเจตอนนี้นะกลับบ้านแล้ว
จ้างมัน
เล่นกับคนอื่นหรือว่า3-3อะไรงั้นอ่ะ
คนอื่น
เล่นกับแคนเนี่ย
เฮ้ยเฟลเลยกูเฮ้ยมันมารู้นี่ว่าเห็นอยู่
ผมได้บิงแล้ว
จะได้มือช็อตแล้ว
จับปุ๊บช็อตตายหา
มันช็อตมาผมก็ช็อตคืนแค่นั้น
มันต้องโดนสักคนอะวะ
แ
เกมเอาเลย
แคส
อุ้ย
ไต่ไม่โคตรโคตรล้านอ่ะ
ผมเพิ่งได้ตัวแรกเนี่ย
อ๋อไต่เออไต่
แม่งมาบอกลา
เออไต่ไม่ได้คิวเลยดีกว่า
ไปที่ผมจะแกล้งมันดูผมจะแกล้งมัน
ตุยเลย แก๊ส
ไม่
เฮ้ยแล้วตอนนั้นเขามันแบนดีโวเวอร์ป่ะวะตอนที่เราเล่นกันอะ
เราแบนไม่ได้แบน
แบน
เหรอ
แบนแอคเคิร์ดด้วย
เขาแบนเจโนไซด์เอ็กซ์แล้วก็ดีวอลเลอร์
เอาสเกลเดินผ่าน
ปองจะเอาตีดิ
มา
ตอนนี้ป้องโคตรเก่งอ่ะเก่งกว่าผมอีกอ่ะ
ไม่ผมแค่ไป ลงไปลาด
เฮ้ยช่วยด้วยโดนซูม
โอ้
นะ
อื่นประหลาดอ๋อ
โอ้โอ้แตก
จะปักใจใจไตทำไม
มันนี่ เอาว่าป้องเอาเลย
เป็น
สัตว์
โดน
ไง
ดึงน้ำเพื่อฆ่านั่นแหละ
ตันอยู่นะ
มีช็อตมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าบัง
เอาเลย
ตายเลย
ไล่แล้วอ่ะใครมึงจะมาต่อยกูงงเลย
ออกไงวะเนี่ย
เว้ย
โอ้
เดี๋ยวผมเคลียร์คีย์ก่อน
ปอนบังอ่ะ
เอาแล้ว เวน
ลาก่อน
โอ้คิวรี่กระโดดทำมะเขืออะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนเธอนะ
ไปเกมได้สเกลมาแกได้สเกล
เอาเว้ยโดนได้ไงวะ
แล้วตายดิเจ
เจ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 
มันต้องตายวะมันอยู่แถวนี้แหละ
เอาไปแล้วเว้ยไปฝั่งนู้นแล้วเว้ย ไปไหนจ๊ะ โอ้โหเหยียบพื้นทีเดียวตายเลย ไล่ตั้งนานกว่าจะตาย
เมฆวิ่งโหดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยเมฆ
ดังเลยให้กับ
แกออก เมฆทำไมแกเล่นสายนั้นอ่ะเอาผมตาย
พี่เจมส์กดรับนะครับ
โอ้ย แต่มึงกันนักกันหนาเอาเฮ้ยชิบหาย
โอ้โหปาก
เย็ดป้องเยี่ยป้อง
โชคดีชิโอเกนได้จะได้เจอปืนนะครับทุกคนเบอร์รับทุกคนนะครับ
มีเบอร์นะทุกคน
รักรัก
โอ้โหแม่
ทีมเราโหดสัสอะ
เปิดรักคุณสกายเฮ้ยสเกล
สกาย
สกาย เจ็บเลยสกาย
สกาย
ตัวไต่
มาออกกันหมู่กันเวทหมู่ได้แล้วมา
ไก
โอ้ โอ้
เบอร์ละคุณสกาย
โอ้โอ้
แยกล่างแยกล่างผมได้แยกล่างแล้ว
เดี๋ยว
ผมได้ดูเลือกกันเวทหมู่
เฮ้ยเมฆแกเล่นสายอะไรวะไม่เคยเห็น
เดี๋ยว
สายสิน
เกตโอ้โห สายตายห่าเนี่ยโอ้
นี่เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนสกายเดี๋ยว
ไม่จบใช่ไหมไม่จบใช่ไหม
โอ้ปากสั่น
เมฆ มันไนท์เฮาสายอะไรวะไม่เคยเห็นเลย
มีคนเล่นอยู่แล้ว
สายจะเฟี้ยว
ถอยไปดิ โอ้แม่งแยกลานจนกูดึงไม่ได้เลย
ปากสั่นเลย แคสหน่อยแคสหน่อยแคสทีนึง
โดดไม่ได้อะครูดาว
อย่าบังผม โอ้ แม่งบังกันหมดเลยอะไรวะ
โอ้
มากันเวแล้ว พี่เจมเอาเลย
เลิก
เนี่ย
ไม่ทัน
<laughs> เว้ย
เจ็บเว้ย
ล้าหรอ
เขาหลังเล่นแครี่อะ
เป็นไง support มาเล่นสายเถื่อน โอ้โห
จัดเลยจัดเลยผมช่วยอยู่
โอ้
คุณเลือกเป็นไง
เจมส์ฆ่าตัวตายเจมส์
ฆ่าดีกว่าไปฆ่าคนต่อดีกว่า
เป็นไง
ฮะ แล้วไปดีได
เฮีย
นะข้างหน้า
เอือปากสั่น
ไอ้ไม่มันโหดจังเลยวะ
เอลูนแยกล่าง
เป็นไงบอกแล้ว
เจ
เยสป้องมารับแทนพี่เจมส์อ่ะโอ้โหโคตรรักอ่ะ
รับบอ
ไปแล้ว
เออหายแล้ว
วิ่งอีกเร็วๆอีกหน่อยเจ
ขอสแกนได้ไหมเนี่ย
ให้กูเองเดียว
สแกน
จะหนีไปไหนโอ้โห
ว่าอยู่ทำไมสแกนไม่ได้แหม ดูสเกลความเกรียนของคน
โอ้พี่เจนไม่ดีวอลเวอร์เหรอ
แมนยูแพ้แน่
เฮ้ยรีบเอ็นเถอะผมจะไปแล้วนะรีบเอ็นหน่อยเอาป้อมเถอะผมจะไปแล้ว
เป็นอดีตไปแล้ว
ปะ
เนี่ยป้อมอยู่เนี่ย
เอือปากสั่น
ไปเอาป้อมดิ มาเอาป้อมเอาป้อม
โอ้ยเออเออเออ
เอ๊ะมึงเล่นสายอะไรของมันวะ
ลุงบัว
ช่วยเอ็นหน่อย
ใครเขาเห่าจังเลย
มาผมนี่แหละครับ ผมจะเคลียร์ศัตรูให้คุณรีบเอ็นกันเลย
ป้องเล่นตัวอะไรเหรอ
หลอดโซน
โอ้พี่เจมส์อย่างไรนะ
โอ้โห
โอเค
ทันเดอร์ถึงจะร้อง พี่เจมได้
เอ้าหายไปไหนเนี่ย
โอเคผมไปแล้วผมไปแล้วบาย
ฮอน ไปดูอีกนิด
พี่กลับมาเล่นอีกป่ะเนี่ยพี่